พี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้เราอยู่ที่เขื่อนราษีไศลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง วันนี้ไม่ค่อยมีคนครับน้ำลงด้วย มาดูเขาลากปลา เขาลากปลาปลาซิวปลาซิวแก้วครับ ผลงาน ปึ๊บปึ๊บโอ้ยอ้าวพี่น้องกำลังเข้า กำลังเข้า ดูครับรวบมาแล้วรวบมาแล้ว อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะครับไอ้แบนๆเนี่ย
ปลากระดาษ
ปลากระดาษ
ปลาปากกว้างปลาแบบ
เพื่อนอะไร
ได้หลายชื่อ
ปลาแปบ
เออ เอิ้นได้หลายชื่อ
แปบปลากระดาษเขาเอื้อนในหลายชื่อพี่น้อง ผมมาทางนี้ก็ต้องหัดพูดอีสานพูดลาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ตรงที่ผมเห็นเขาถ่ายเขาเยอะแยะได้ปลากันเซลซะครับมาวันนี้ น้ำลงครับมันหลายวันแล้วพี่น้องน้ำลง น้ำลงปลาลดคนก็ลด แต่ไหนๆมาแล้วก็เก็บบรรยากาศให้ได้ชมกันครับ การหาอยู่หากินก็ยังมีเรื่อยๆอยู่ครับแซมๆครับเรืออยู่ด้านล่างนู้นครับมีอยู่3 4 5 ลำครับน่าจะลงเบ็ดนะครับ รอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นซอกหิน ก็อาศัยตักปลาที่มารอตามน้ำตามน้ำวน ปลาเล็กส่วนมากเป็นปลาไซเล็กครับปลาซิวแก้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาไหมรอบนี้มาไหม นิดนิดหน่อยหน่อยครับ
รอจังหวะมัน
นิดนึงครับเป็นปลาซิวแก้ว เอา เดี๋ยวพาดูพาชมไปเรื่อยๆพี่น้องเขามีอะไรเขาหาปลาแบบไหนก็ ชมกัน เรื่อยๆครับอย่างละนิดอย่างละหน่อย
สอนทุกกับว่าถือ ต้องรอ สักพักหนึ่งเอามาสอนใหม่ มารวบกันก่อน
พี่น้องพี่น้องทางนี้เขาได้ปลาใหญ่ครับทางนี้เขาได้ปลาใหญ่ ปลาอะไรปลาอะไร ปึ๊บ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  เป็น โอ้ปลา
สูตร
สูตรพี่น้องปลาตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้เอา ตรงนี้ครับได้ปลาสูตรโอ้ เนี่ยเลี้ยงปลาลูกหมูไว้ครับ โอ้ลาบเนาะ ลาบปลาสูตรพี่น้องแซ่บ โอ้อันนี้ไม่ยอมอยู่อีก นะครับ ปลากดปลาลูกหมู ปลาซิวแก้ว
ไปต้องเทิงยังสิไปเอามัน
โอ้โหพี่น้องโดนไปใหญ่ ปลาใหญ่ครับมา ดูแหบินนะครับแหบินแหลอยฟ้ามีปลาเข้าไหม ปึ๊บปึ๊บ ไม่เข้าครับ ดูไหมพี่น้องนู่นู่นู่ <laughs> แหบินแหบิน โอ้บินมาจากฟ้าเลยครับพี่น้อง โอ้ ผลเล็กนิดเดียวครับบาด มาดูฝั่งนี้ครับรอบต่อไปครับ รอบต่อไป ที่ฝั่งนู้นก็ได้ปลาสูบตัวใหญ่ ปึ๊บปึ๊บมาไหมครับรอบนี้ นิดนึง หน่อยครับนิดหน่อย เมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างครับ อันนี้พามาดูด้านบนนิดนึงครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงครับด้านบนไม่มีน้ำนะครับตกใจมาถึงตอนแรก นะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านู้นหน่อยนึงครับ ด้านบน ดูครับโอ้ เหมือนพาเที่ยวพาชมพี่น้อง เป็นลานจอดรถ คนมาหาปลา นี่ครับ วันนี้พาเที่ยวครับพาเที่ยวเขื่อนราษีไศลพี่น้องนะครับด้านบนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ยูเทิร์นวนรถได้ นี่ครับด้านบนน้ำไม่เยอะนะครับ ขับรถมาตอนแรกว่าเฮ้ย เห็นเขาถ่ายน้ำไหลมันไหลจริงไหม พอมองไปน้ำน้อยมากครับด้านบน นี่ครับเขื่อนราษีไศลศรีสะเกษนะครับ โอ้พี่น้องดูครับ อ๋อที่น้ำลงน้ำลดเขาน่าจะ กำลังขุดทำอะไรด้วยมั้งครับดู ไปไกลอยู่นู่นพี่น้อง เลยอาจจะต้องลดระดับน้ำด้วยครับแล้วก็น้ำด้านบนมาจากทาง สารคามทางอะไรทางนู้นนะครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องยามเช้า มาวันนี้มาผิดวันนะครับวันที่เขาไม่ได้ปลากันน้ำลดด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าจะแวะไปดูอีกที่หนึ่งก็รอดูรอติดตามนะ ว่าจะ ได้ถ่ายปลาไหม นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เขื่อนราษีไศลนะครับพี่น้อง เอามาฝากกันประมาณนี้กับการหาอยู่หากินนะครับของชาวบ้านที่นี่นะครับ ได้เห็นกันนิดๆหน่อยๆเนาะมาผิดวันมาไม่ถูกวันพี่น้อง นี่ครับตอนแรกเห็น มีน้ำไหลไหมครับนุ่งดูมองไปเห็นเป็นสันตรงนั้นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม